อ๋อยังยัง
อ่ะ
อ๋อไม่รู้เรื่องครับ
ถามถึงรูปคู่เออคนก็เลยจับจิ้นกันหนักมาก
อ๋อ อ๋อครับ รูปคู่ไหนอะ
กับพีพี
อ๋อไม่ไม่ได้จิ้นอย่างนั้นโอ้ยไม่ตกเลย
อ่ะมีพิรุธนะเราอ่ะ
<laughs> ไม่ได้จิ้นอย่างนั้น
พี่ถือให้ก็ได้มาอันหนึงมามา
โอเคขอบคุณครับ
อ่ะ อ่ะ
มันไม่ได้จิ้นอย่างนั้นคือเราอะชอบเขาในฐานะเขาแบบว่าเป็นแบบน้องนักแสดงคือเราดูซีรีส์เขาเราดูไปรักฉันด้วยใจเธอเราก็ชอบมากเลยมันเริ่มมาจากว่าเราชอบเพลงของบิลกินก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม อืมอืม
ดูก็เลยแบบไปติดตามดูผลงานของทางค่ายเขาเรื่อยๆนั่นแหละเออก็ดูไปดูมาเราก็เลยไปชอบพีพี
อืม
ในในในเรื่องไปรักฉันด้วยใจเธออะไรเงี้ยครับ
อืมอืมมันก้าวกระโดดเป็นไงตอนแรกเราชอบบิวกินอยู่ดีเราไปชอบพีพี
มันมันมันก็ชอบมันมันชอบในทางผลงานอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เหมือนน่าจะเป็นอารมณ์ feel แฟนคลับปลื้มๆมั้งโอ้ยถามอะไรเนี่ยโหล
เรายังเรามีพิรุธ เออ
เออ
เคาน์เตอร์เรามีพิรุธ
ส่วนตัวเรารู้จักเขาไหม
เออคือจริงๆไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวครับผมก็ไม่ได้รู้จักกันเลยก็คือเจอกันครั้งแรกก็คืองานแฟนโทเปียนี่แหละเจอกันครั้งแรก
อ่าแล้วตอนที่ถ่ายรูปคือใครไปขอถ่ายรูปคู่กันก่อน
คือพี่ๆช่างแต่งหน้าครับผมพวกพี่ๆทีมงานที่เขาแบบทำพวก backstage เบื้องหลังเขาแกล้งเหมือนกับว่าเขารู้ว่าผมมาชอบเขาเขารู้ว่าผมชอบเสร็จปุ๊บเขาก็เลย เออเหมือนกับว่าแกล้งแบบว่าพาไปหาอะไรเงี้ยก็บอกคอปเตอร์มานี่หน่อยมานี่หน่อยอะไรเงี้ยแล้วพาแล้วก็เหมือนว่าแกล้งเรียกแบบว่าน้องพีพีออกมาอะไรเงี้ยเราก็เจอเราก็ตกใจเราเขิน
อืมอืมเป็นไงบ้างพอได้เจอตัวจริงแล้วเขาเหมือนอย่างที่เราคิดไว้มา
เออ
เขินน่ารักนะ <laughs> น่ารัก
เออทำไมเราเขินน่ะ
ก็เขินทำไมก็ชอบ
อันนี้คืออันนี้คือพูดในฐานะที่เราเป็นเป็นแฟนคลับหนึ่งคนหรือวะ
ครับผมถูกต้องครับ
เออแล้วตอนที่เขามาถ่ายรูปคู่เรายังไงบ้าง
เราก็เขินเราทำตัวไม่ถูกเราเราก็เลยรู้สึกว่าอันนี้คงเป็นอารมณ์แบบ feel เดียวกับที่แบบว่าเวลาแฟนคลับเจอศิลปินมั้งอะไรเงี้ยก็เขิน
เออเออ
แล้วได้พูดคุยกันไหมตอนตอน
ก็ผมไม่กล้าพูดอะไรเลย <laughs> ผมก็ ผมก็ขอบคุณครับ <laughs> อะไรเงี้ย
แล้วเขาว่ายังไงบ้างเขามีพูดสื่อสารยังไงบ้าง
ฮะ ก็น้องน้องน่ารักครับผมน้องก็เหมือนกับแกล้งก็แบบน้องน้องก็ดูเป็นกันเองดีอะไรเงี้ยครับผมก็ก็ดูแบบว่าเราก็รู้สึกว่าแบบ <laughs> ประทับใจน้องขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย
อืม
จีนะเราเนี่ย <laughs> จีจีใหญ่แล้วนะเราเนี่ย
ว่ามันสุกร์ก็โดนจี้ยิ่งกว่านี้ไหมล่ะ
อืม
<laughs> รู้สึกยังไงบ้างคนมันอยู่ดีก็มาจับจิ้นเราขนาดนี้
ไม่หรอกผมว่า มันไม่น่าจะแบบว่าเป็นจิ้นแบบว่า feel แบบว่าโอ้โหจิ้นอะไรอย่างนั้นเขาแบบว่าเขาก็คงแค่แบบว่าเออคงแฟนคลับเขาคงดีใจแหละที่แบบว่าเออมีคนแบบว่ามาปลื้มมาปลื้มน้องๆเขาอะไรเงี้ยมาปลื้มคนที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยผมก็น่าจะเป็น feel นั้นมากกว่า
แต่ด้วยความที่เราก็สายวายด้วยกันทั้งคู่เลยนะ
ครับผม
เออคนก็รู้สึกว่าเออน่าจะมีสักเรื่องนึงหรือยังไง
โอ้ยมัน ไอ้เขาจิ้นกับคู่เขาดีนะครับผม
เออเออเพราะคนก็เข้าไปเม้นในในตอนที่บอกว่าบวงสรวงว่าเออเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีมือที่สามคือคอปเตอร์หรือเปล่าในซีรีส์
อ๋อ ฮะมันขนาดนั้นเลยเหรอครับผมไม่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 กล้าไปเป็นมือที่สามใครแล้วครับผม
เออจริงๆเราชอบอะไรในตัวเขาจากการแสดง
มันมีความไม่รู้มันมีความ charming บางอย่างที่เราตอบไม่ถูกเหมือนกันเราเรารู้สึกเหมือนกับว่า ดูแล้วเรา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 ไม่ลืมภาพเขาอะเหมือนกับว่าภาพเขามันติดอยู่ในหัวเราแล้วเราเอออะไรสักอย่างหนึ่งอะไรแล้วมันก็จะแบบว่านึกถึงตลอดเวลาแบบพูดถึงแบบว่าอะไรเกี่ยวกับซีรีส์เขาหรือว่าเกิดเกี่ยวกับตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย
คือภาพจำอืม
อันนี้เราเพิ่งมาติดตามเขาหรือว่าเราติดตามมานานแล้ว
คือก็รู้จักตั้งแต่อะไรนะรักสุดใจในฉุกเฉินอะไรตอนนั้นก็คือรู้หมายถึงว่ารู้จักแบบว่ารู้จักในทางแบบว่าแบบเออเป็นนักแสดงเป็นแบบว่าเป็นน้องที่แบบว่าอยู่ในวงการบันเทิงแต่ก็ไม่ได้แบบมีโอกาสได้เจอส่วนตัวหรือว่ารู้จักส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
คอปเตอร์มันเป็นคอปเตอร์เขินมากเลยอ่ะ
เออ
ครับผมก็เขิน
เลิกลักเลยเลิก
ก็ไม่คิดว่าจะโดนถามไงนึกออกไหมก็
เอ
<laughs> ผ่านผ่านไปบ้างก็ได้เรื่องนี้
อ เออ
โอเค
จริงๆมันจะมีผลไหมด้วยความที่เราก็มีคู่จิ้นของเราด้วยอย่างคิมมอน
อืมไม่ผมว่ามันไม่ได้มีผลนะเพราะว่าจริงๆแล้วว่าทุกคนน่าจะเข้าใจว่าที่ผมแบบว่าปลื้มน้องพีพีเนี่ยคือแบบเป็นปลื้มในฐานะบอกว่าน้องเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่เราชื่นชอบผลงานของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงๆก็ปลื้มทั้งคู่นะทั้งทั้งบิวกินพีพีเลย
อืม กลัวมันจะดราม่าไปถึงขั้นแบบว่าไปทำเรือเขาแตกเลยไหมหรือว่ายังไงมาเรือของพี่คิม
โอ้ ผม ผมก็ผมผมไม่ ผมกลัวครับผม ผมก็ไม่ได้กล้าแบบว่าจะไปแบบว่ายุ่งอะไรขนาดนั้นแต่ว่าผมก็เหมือนก็ชอบของผมในใจของผมก็พอแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้แบบอะไร พี่ถามอะไรกันครับเนี่ย
แสดงว่าเดี๋ยวภาคสอง part สองในเดือนมีนาเราจะติดตาม
ก็รอดูครับรอรอรอดูอยู่แล้วครับผมก็ชอบคือชอบผลงานของทางค่ายเขาอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ด้วยติดตามเกือบเกือบทุกๆผลงานแหละครับผมแต่ว่าก็เหมือนกับจะชอบน้องพีพีเป็นพิเศษครับผม ครับ
จ้ะโอเคครับพระคุณ
มีเรื่องแค่นี้เหรอมาถามฉันเนี่ยฮะ
งั้นถามอาซีรีส์เธอละกัน
เอ
ล่าสุดก็ได้จูบกันแล้ว
อ ก็เป็น moment ที่แฟนคลับเออเขาเรียกว่ารอแหละเพราะว่า คู่คิมคอปเนี่ยมันจะเป็นคู่ที่เราจริงๆเราไม่หวานกันเลยหมายถึงว่าถ้าทุกคนติดตามตั้งแต่ตอนที่เราเล่นคู่กันเรื่องแรกคือเดือนเกี้ยวเดือนเนาะแล้วก็เป็นคู่จิ้นกันมาเนี่ยเราไม่ได้มี moment หวานๆเลย moment ที่ทุกคนได้เจอมันจะเป็น moment แบบตลก moment แบบว่าเล่นโบ๊ะบ้ากันเล่นแบบว่าเล่นแบบเกรียนๆกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันมาถึงแบบว่ายุคที่เราต้องแบบกลับมาเล่นซีรีส์วายใหม่เนาะเราก็เราก็ต้องดูแบบว่าสิ่งที่แฟนๆเขาต้องการด้วยแหละว่าเออเขาอยากเห็นอะไรจากคู่ของเราบ้างเราก็รู้สึกว่าเออเราก็เสิร์ฟความหวานแหละ ในเมื่อมันเป็นซีรีส์ที่เราต้องแบบกลับมาคู่กันจริงจังแล้วเราเป็นตัวพระนายด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลือกที่จะแบบว่าเออหวานอะไรอย่างงี้เหมือนกันอะไรเงี้ย
มันเขินไหมด้วยความที่รู้จักกันสนิทกันมากขึ้นครั้งแรก
เอาจริงๆ ตอนแรกเขินมากคือมันเขินในทางที่แบบ คือนึกออกไหมสี่ปีอะอยู่เหมือนกับมาเป็นแบบพี่น้องที่แบบสนิทกันเออเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วแบบว่าพอมาถึงวันหนึ่งมามีซีรีส์เรื่องใหม่มันกลายเป็นแบบ
ครอบครัวเดียวกัน
moment ที่แบบเออมันต้องหวานมาตอนแรกก็กลัวในใจว่าแบบว่าเออจะเขินนะจะแบบกลัวแบบจะเล่นสาก love scene แล้วแบบเล่นแบบไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าท้ายสุดแล้วพอแบบว่า ทำวงการบ้านออกมากันแล้วก็ทำแบบว่าตัว character ออกมาให้ชัดเจนปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าตอนเล่นอ่ะไม่มีปัญหาเลยอย่างตัวผมเองก็ผมก็เชื่อชัดเจนเลยว่าเออ character ของผมอ่ะมันเป็นอย่างนี้จริงๆอะไรเงี้ยเล่น love scene กันผ่านฉลุยแต่ว่าคนเสียอาการหนักมากคือพี่คิมมอน
ทำไมอ่ะคิมมอนคิมมอน คิมมอนมานี่หน่อยเร็ว
<laughs> เป็นการสัมภาษณ์แบบใหม่เหรอแบบว่าเรียกเข้ามาอย่างนี้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าเราเขินมากตอนเล่น love scene
เขินเท่าคอปเตอร์เมื่อกี้เปล่าล่ะ
เอ้ยเก่งเก่ง
เขินเท่าเมื่อกี้เปล่าเราสัมภาษณ์เรื่องอะไรเมื่อกี้
อ่ะ
เรื่องที่เรื่องที่เธอก็รู้ว่าเรื่องอะไร
เออเล่นอยู่กับเราแท้ๆ
เอ้ ย
ไม่โฟกัสคู่จิ้นตัวเองเลยอ่ะ
เอ้ย
เราเขินไหม
ไม่บอกเขาไปสิว่าชอบแค่ผลงาน
ก็บอกแล้วบอกว่าชอบผลงาน
อ้าวมีชอบอย่างอื่นด้วยเหรอ
เฮ้ยคุณเขินถึงขั้นปิดหน้าปิดตาเลยเหรอไม่ได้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 